มึงเขียนเพื่อ เขียนเพื่อกูสะกดไม่ถูก ฮัลโหลขึ้นเพื่อวงวงวกวกกัน กูไม่รู้เขียน ปลัดว่าทำไมกล้าเขียน เดี๋ยวคุณวาดรูปอะไรก็ได้ให้ใกล้เคียงกับเมียคุณที่สุด เดี๋ยวผมจะจินตนาการเอาเอง มึงวาดรูปไปร้อย วาดรูปถ้ำ ในถ้ำก็ตานู้นมีรู ตานี้ก็มีรู ซอยวงเลย อ๋อ ถึงในถ้ำมีทางเข้าไปเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา แล้วเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา เลี้ยวหลบมาปากถ้ำ วอก ส่งให้ปลัด ปลัดว่า อ๋อ ผมเข้าใจแล้วว่าเมียคุณชื่อไง รอเดี๋ยว เดี๋ยวผมออกบัตรให้ กูนั่งกล่าวถึงจะบง พอพาบัตรมาส่งให้กู กูเห็นแล้วว่ารูปเมียกูนะ แต่ชื่อพองานกูว่าปลัดอำเภอ เขียนพรือลัด นางคีรีบรรพต นามสกุลบรรทัด วงเล็บว่าป้าป้ารวยร้อย เมีย อมบากันบ้านสู้ว่าบ้าน เห็นนุกจริง นี่มา นี่นุกลาววันนี้พี่น้องงานจากปลาวายอด งานจากปลาวายอด อย่ามาใจ หัน ใจก็อยากห้วยยอดนะ คนบ้านเราแต่เด็ก ถึงได้เมียอีสาน หัน ก็ไปเล่าว่า ผัวคอยบ่ยอดเลย ผัวเจ้าจังใด ห้วย ผัวคอยห้วยยอด <laughs> ซอยจับเนี่ย อ๋อ ประหลัดไม่รู้มาแต่นั่นกูมอได้ยิน ถ้าเราไม่ใจอยู่ที่นี่ พี่น้องมากันมากมาย นายหนังไปเยี่ยวได้ใจ กูไปเยี่ยวหลังโรง หลังโรง คนนั้นเมาโรคเคยไปนอนอยู่ คนแก่ พอกูเยี่ยวถึงตัก อ่ะ ฝนตกแล้วนะ ใช่ฝนมาตกในรูผม ร้อนร้อนบนวันสามวิปริตจังแล้ว พอตกก็ขึ้นแล้ว อ๋อ หนังเดียว มาติดรางมาก็แล้ว ไว้ติดใจ แค่มาเยี่ยวใส่หูผม มาถึงฉวยมือกู กูนึกว่าแกต่อย แต่แล้วแกว่า ผมจังเสียแล้วน้อง กินข้าวแล้วมั้งแล้วเนาะ ไม่ไหวแล้วกันหน้าแข็งเอียดว่าไก่แล้ว แกเลวไอ้เลย ไม่รู้แกเมานี่ หัน แล้วกูไปยืนเยี่ยว ใจเปรตใจโร เด็กหญิงยบแล้ว หันหน้าไปปราเด็กหญิง อีเจ้าหันพอเห็นไข่กูก็ร้องเพลงขึ้นทันที ร้องพรือ
แต่เดียวแค่ดู ไอ้ลูกกระจูอูมันโดนหัวใจ ยืนแลให้แม่นว่ามันจะเล่นแค่ไหน ไม่เคยเจอใครที่ไข่มันเขียวแบบนี้
<laughs> เพลงของก้อย ของอีปลีที่ว่ายอด ก้อยของอีปลีที่ว่ายอด ดัง ดังอีตาย ไอ้หนุกอีตายมานี่ พอขึ้นนั่งบนโรง คนแก่หันมา คนหลาวคนหญิง มายืนตบด้านโรง เดี๋ยวว่าได้ อยาก ลูกเดียว ลูกเดียว ไหนไหนนั่งอะลูก ว่างอ แต่เราจัก เนี่ยผมนี่ยายไหนนั่ง อ๋อ เป็นหมดได้แล้วลูก อ๋อ เป็นนานเลย ไม่ให้ตีอะ เป็นหนังมันจะเป็นเกลื่อน คนแก่นี่เราแกยันมากกว่า นี่ยาย